เอาละครับผมผมวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะครับ นี่เลยปั๊วะครับผม white body cream นะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะดำตรงไหนทาตรงนั้นนี่คือสโลแกนเขาเลยนะข้อศอกดำหัวเข่าดำตาตุ่มดำพวกนี้นี่คือได้เลย ตัวนี้เนี่ยใช้ดีนะมากๆเลยผมใช้อยู่ แฟนผมก็ใช้อยู่ด้วยนะครับเมื่อก่อนแก้มตูดแฟนผมเนี่ย คือจะบอกว่าดำเป็นจุดๆนะครับดำแบบดำเป็นแบบจุดๆอ่ะนี่ทาไปคือเนียน
เดินเดินไปตบ
คือเนียนแบบว่า
จริงเหรอเดินไปตบ
เนียนแล้วแบบคือเนียนเหมือนหน้าเลยอะ
ตรงนี้แหละ พูดอะไร
แก้มแคมขอบอุ้ย
พูดอะไร
อุ้ย นี่
เล่นของสูง
ชื่อเสียงก็ไม่มีอยู่แล้วตบก็หมดชื่อเสียงกันเลยทีนี้ แนะนำนะครับปั๊วะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวลงเครดิตไว้ให้เนี่ยดูอ่ะเนี่ยดีจริง